เรื่องย่อน้ำผึ้งขมทางช่อง3ตอนที่ 20 ปุริมไปตามเฝ้านุ้ยเหมือนเคย ทำให้บังเอิญได้ยินนุ้ยปฏิเสธเจดเพื่อนรุ่นน้องของสันทัดที่ตามจีบนุ้ย ทำให้เขามั่นใจว่านุ้ยยังรักเขาอยู่ ซึ่งขณะที่ปุริมพยายามเข้าหานุ้ย แต่นุ้ยพยายามหนีเพราะกลัวแสงดาวจะรู้ความจริงถึงความสัมพันธ์ของตนกับปุริม นุ้ยอยากจะหนีปัญหาทั้งหมดจึงตัดสินใจเดินลงทะเลไป แต่ปุริมก็ลงไปช่วยเอาไว้ได้ หลังจากนั้นนุ้ยก็ยังคงมีความคิดที่จะหนี จึงขอลางานเพื่อกลับไปหาแม่ แต่ชะตาชีวิตนุ้ยที่ยังไงก็หนีปุริมไม่พ้น แสงดาวได้ขอร้องให้ปุริมไปส่งนุ้ยที่บ้านรถ งานนี้เข้าทางปุริม เขาได้พานุ้ยมาที่บ้านที่ตั้งใจจะซื้อไว้หวังจะใช้เป็นเรือนหอ หลังจากที่เขาได้จดทะเบียนสมรสกับนุ้ย โอกาสนี้ทำให้ทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกัน ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแบบไม่มีปัจจัยภายนอกมาวุ่นวาย ทางด้านรถถูกเชิญจับได้ว่ายังไม่เลิกเหล้าตามที่สัญญาไว้ ทุกคนผิดหวังในตัวรถมาก ส่วนจวงจันทร์ที่ตรอมใจหนักมากจากการที่ปุริมไม่กลับบ้านเลย เธอจึงทิ้งร่างปล่อยตัวเองให้โทรมเป็นร่างไร้วิญญาณ คนในบ้านเป็นห่วงมาก กลัวอาการป่วยของจวงจันทร์จะกำเริบ จึงได้ตามตัวปุริมให้กลับบ้าน เพื่อพาจวงจันทร์ไปหาหมอ